ส่วนแรกที่จะแนะนำก็คือแถบเมนูบาร์นะคะ ซึ่งในเวอร์ชัน2010 เนี้ยเราจะเรียกว่า Ribbon ค่ะ Ribbon เนี่ยจะแยกหมวดหมู่ชัดเจน ประกอบกับมีรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย สามารถเรียกใช้งานหรือเรียกคำสั่งได้ง่ายและสะดวกต่อการใช้งาน โดยมีแถบต่างๆดังนี้ค่ะ แท็บแรกที่เราจะแนะนำก็คือแท็บไฟล์นะคะ แท็บไฟล์นี้จะเป็นแท็บที่รวบรวมคำสั่งที่ใช้งานเกี่ยวกับแฟ้มเอกสาร เช่น คำสั่ง Save คำสั่ง Open คำสั่ง Close คำสั่ง New และคำสั่ง Print เป็นต้น แท็บที่ 2 คือแท็บ Home ค่ะ แท็บ Home นี้จะเป็นแท็บที่แสดงคำสั่งที่ใช้งานพื้นฐาน เช่น การปรับแต่งข้อความ การปรับแต่งย่อหน้า การปรับแต่งลักษณะข้อความ แท็บที่ 3 จะเป็นแท็บ Insert ค่ะ แท็บ Insert นี้จะเป็นแท็บรวมปุ่มเครื่องมือคำสั่งต่างๆในการแทรก เช่น การแทรกตาราง การแทรกรูปภาพ หรือคลิปอาร์ต การแทรกรูปทรง การแทรกกราฟ การแทรกหัวกระดาษท้ายกระดาษ หรือข้อความ Word Art ค่ะ แท็บที่ 4 คือแท็บ Page Layout ค่ะ แท็บ Page Layout นี้เป็นแท็บรวมคำสั่งสำหรับการจัดแต่ง Layout หรือเค้าโครงกระดาษ เช่น กำหนดระยะขอบ กำหนดเค้าโครงกระดาษ กำหนดขนาดกระดาษ การจัดคอลัมน์ หรือการสร้างลายน้ำเป็นต้น แท็บที่ 5 คือแท็บ Reference ค่ะ แท็บนี้จะเป็นแท็บที่รวบรวมคำสั่งการสร้างแหล่งอ้างอิง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสารบัญ เชิงอรรถ ดัชนี คำอธิบายภาพ หรือแม้กระทั่งบรรณานุกรมได้อย่างอัตโนมัติ แท็บต่อมาคือแท็บ Mailings ค่ะ แท็บนี้จะเป็นแท็บที่แสดงคำสั่งที่ใช้ในการสร้างจดหมาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างซองจดหมาย การสร้างลาเบล การสร้างจดหมายเวียน การแทรกและเพิ่มข้อมูล การแสดงผลลัพธ์ แท็บต่อไปคือแท็บ Review ค่ะ แท็บนี้จะเป็นแท็บที่แสดงคำสั่งการตรวจสอบเอกสารหรือการรีวิวเอกสาร เช่น การตรวจสอบคำตัวสะกด การแปลภาษา การสร้างคอมเมนต์ หรือการเปรียบเทียบเอกสาร แท็บต่อไปคือแท็บ View ค่ะ แท็บนี้จะเป็นแท็บที่ไว้ใช้สำหรับกำหนดรูปแบบมุมมองของเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นการแสดงเค้าโครงเหมือนพิมพ์ การแสดงเส้นบรรทัด การย่อและขยายเอกสาร การจัดรูปแบบหน้าต่างของโปรแกรม เป็นต้น แท็บสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือแท็บ Format ค่ะ แท็บนี้จะแสดงก็ต่อเมื่อเราทำการแทรกรูปภาพหรือแทรกรูปทรง หรือข้อความ Word Art เดี๋ยวลองมาทำดูกันนะคะ ให้เราทำการคลิก เลือกรูปทรงนะคะ 1 รูปทรง สังเกตว่าจะมีแท็บ Format ปรากฏขึ้นนะคะ ผู้เรียนก็สามารถเลือกรูปแบบได้ตามที่ต้องการ